อยากจะทำคลิปยาวแต่ไม่รู้จะทำคลิปอะไรอะ ทำคลิปอะไรดีคะ คิดคอนเทนต์ไม่ให้ออกอะ อืม คอนเทนต์แบบ ยังไงดี คอนเทนต์แบบชาวเหนือ ช่วงนี้โควิดมันเยอะมันก็เลย มัน ไปคาเฟ่ไม่ได้ ไปสถานที่ไหนก็มันมันต้องระวังตัว เดี๋ยว